ในการเอื้อประโยชน์ให้กับกองสลากพลัสหรือคุณน็อตกองสลากนะครับรวมทั้งผู้ที่กำกับดูแลกองสลากด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีท่านใดก็ตามก็จะมีการถูกดำเนินคดีฐานเป็นเจ้าพนักงานหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ด้วยในฐานะที่คุณเป็นรัฐมนตรีกำกับดูแลนะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับดังนั้นผมจึงแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า ในงวดนี้นะครับอาจจะยังจับไม่ทันนะอาจจะเข้าหมายค้นไม่ทันแต่งวดต่อไป ผมเชื่อว่าหลักฐานที่ขณะนี้กรมการปกครองซึ่งผมได้เดินทางไปพบนะครับฝ่ายปฏิบัติการของกรมการปกครองยืนยันว่าลักษณะของกองสลากพลัสเข้าข่ายเป็น นะครับการรับกินรับใช้เกี่ยวกับเว็บพนันนะครับก็คือเป็นเจ้ามือหวยใต้ดินเท่านั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมจึงแจ้งเตือนให้ทราบนะครับโดยทั่วกันว่า ผมเชื่อว่าจะมีการ operation นะครับดำเนินการเข้าจับกุมกองสลากพลัสในเร็วนี้ด้วยพยานหลักฐานที่เรามีการรวบรวมมาตลอดเวลาตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับพบว่า คุณน็อตได้มีการโฆษณาลงในเว็บไซต์ของกองสลากพลัสเนี่ยนะครับว่ามีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับจำนวนมากนะครับและทุกคนเนี่ยก็จะเห็นภาพได้เลยว่าจะมีตัวคุณน็อตกองสลากพลัสเนี่ยนะครับนำเงินสดไปมอบให้กับ ตลกเอนะหรือจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่เป็นลักษณะของการจ่ายเงินสดแต่ไม่ใช่ พาไปขึ้นลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับคนที่ขึ้นเงินรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่1ที่กองสลากปรากฏว่าเป็นชื่อของ ผู้หญิงคนหนึ่งซึ่ง เป็นคนสนิทของคุณน็อตกองสลากพลัสไม่ได้เอาเงินเข้าบัญชีบริษัทของกองสลากพลัสแต่เป็นการก็เอาเงินเข้าบัญชีส่วนตัวซึ่งเป็นลักษณะของการฟอกเงินนะครับดังนั้นจึงเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่านะ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ในสัปดาห์หน้านะครับหลังจากวันหยุดราชการวันที่3ไปแล้วนะครับเราจะมีการไปยื่นหนังสือต่อนายกรัฐมนตรีขอให้มีการเร่งรัดกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์โดยผมจะไปยื่นหนังสือต่อ ผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์และผบ.ตร.รวมทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับที่สำนักปลัดนายกรัฐมนตรีนะครับให้มีการเร่งรัด ดำเนินการเอาผิดกับกองสลากพลัสรวมทั้งคุณน็อตด้วยนะครับฐานเป็นเจ้ามือรับกินรับใช้ในการแบ่งหน้าที่กันทำดังนั้นจึงเตือนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าต่อไปถ้าคุณจะซื้อนะครับหวยจากกองสลากพลัสในงวดหน้านะครับ ท่านก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าจะ ได้เงินหรือไม่อย่างไรนะครับนะเพราะว่า ปล่อยปละละเลยกันมานานแล้วครับสำหรับคุณน็อตกองสลากพลัสเนี่ยมีการขายลอตเตอรี่แข่งกับกองสลาก กินแบ่งรัฐบาลมีการโฆษณานะครับโอ้อวดมีการโฆษณาและได้เงินต่างๆนานาไป ฟอกเงินใน ตลาดหุ้นนะครับมีการไปซื้อตลาดหุ้นจำนวนมากนะครับซึ่งเราเชื่อว่าตัวคุณน็อตเองเนี่ย นะจากการถูกจับครั้งนี้แล้วนะครับผ่านมาเกือบ2 ปีขณะนี้คดียังไม่ถึงศาลเลยนะครับในคดีที่ DSI มีการจับกุมนะครับคุณน็อตกองสลากเนี่ยนะกองสลากพลัสเนี่ย นะครับหลายปีมาแล้ว2 ปีมาแล้วนะครับขณะนี้คดียังไม่ถึงศาลเลยนะครับทั้งคดีเว็บพนันทั้งคดีฟอกเงินนะครับรวมทั้งปปง.ก็ยังไม่ได้มีการดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินของคุณน็อตกองสลากพลัสแต่อย่างใดดังนั้นพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ การเลือกปฏิบัติ ของปปง.การเลือกปฏิบัติของ นะครับเจ้าที่ต่างๆในการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณน็อตกองสลากพลัสเนี่ยนะครับนะกระทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยที่ไม่มีใครกล้าแตะ มันจะเป็นไปได้อย่างไรที่ประเทศไทยมีทั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรัตน์พันเพชรซึ่งรับนโยบายมาจากรัฐบาลบอกจะปราบปรามพนันออนไลน์จะปราบปรามผู้ที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ คุณน็อตกองสลากพลัสกับพวกอันนี้มันมีความผิดเห็นอย่างได้ชัดเจนมีการโฆษณาผ่าน อินเทอร์เน็ตมีการโฆษณาผ่าน ออนไลน์นะครับทั้ง Facebook ทั้งหลายๆส่วน ซึ่งการโฆษณาเนี่ยนะครับโฆษณาชักชวนพี่น้องประชาชนให้มาซื้อลอตเตอรี่นะครับจากกองสลากพลัสนะครับซึ่ง มีราคาแพงกว่า สลากกินแบ่งรัฐบาล 2มีลักษณะการกระทำเป็นการรับกินรับใช้ คนถูก ซื้อไม่ได้ลอตเตอรี่ นะครับแต่โอนเงินค่าลอตเตอรี่ไปแต่ไม่ได้ลอตเตอรี่จริง 2เวลาถูกแล้วมีการโอนเงินเข้าบัญชีของผู้ซื้ออย่างนี้มันก็เป็นลักษณะของหวยใต้ดินชัดเจนมีความผิดชัดเจนแต่ไม่มีหน่วยงานใดกล้าแตะต้องคุณน็อตกองสลากพลัสกับพวกแต่อย่างใดเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราอึดอัด แล้วก็ มีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญาแล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมก็ฝากผู้นำรัฐบาลนะครับนายกอุ๊งอิ๊งคุณประกาศว่าคุณจะปราบปรามนะครับ ผู้มีอิทธิพลเกี่ยวกับเรื่องเว็บพนันออนไลน์นี่คือทำมาตั้งแต่ปี 2567 นี่มันปี 2568 เดือน พฤษภาคมแล้ว คุณน็อตกองสลากพลัสเนี่ย ได้เงินไปแต่ละงวด ไม่รู้ ไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทต่องวดต่อหนึ่งเดือนไม่ใช่หนึ่งงวดต่อหนึ่งเดือน คิดดูสิครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย พนันออนไลน์ชัดๆนะ เข้าข่ายฟอกเงินชัดๆคดีเก่าก็ยังไม่ถึงศาลผ่านมา2 ปีกว่าแล้ว แล้ววันนี้ประเทศชาติจะอยู่กันยังไง เมื่อเจ้าของเว็บพนันออนไลน์สามารถโฆษณาทางอินเทอร์เน็ต ได้อย่างเสรีมีการขายสลากเกินราคามากกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลของรัฐบาล มีการทำผิดกฎหมายอย่างชัดแจ้ง และแบบนี้พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า ประเทศไทยจะอยู่กันยังไง เมื่อคุณน็อตกองสลากพลัสใหญ่กว่าเจ้าที่รัฐใหญ่กว่ารัฐบาลใหญ่กว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ นะวันนี้ทนายความของคุณน็อตกองสลากพลัสประสานมายังทนายความของพรรคพวกผมคนหนึ่งว่าจะดูแลผมจะ ขอเคลียร์ผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับมีคนของ หน่วยงานของรัฐหรือเครือข่ายนี่แหละ ประสานผมมาโดยตลอดว่าจะเอาเงินสดมาให้ผม5 ล้านเพื่อไม่ผมแตะต้องคุณน็อตกองสลาก ผมบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศ ผมร้องทุกข์กล่าวโทษไม่มีการถอนคำร้องทุกข์ครับนะ สำหรับเรื่องนี้นะครับจึงแจ้งมายังพี่น้องประชาชนจึงแจ้งมายังหน่วยงานราชการให้ทราบนะครับโดยทั่วกันนะถ้าหากคุณยังไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกันยังไม่มีการจับกุม กองสลากพลัสในข้อหาเป็นพนันออนไลน์นะครับผมคิดว่าประเทศชาติอยู่ยาก นะผบ.ตร.กิรพันธ์เพชร ถ้าคุณยังไม่ได้มีการสั่งการดำเนินคดีกับคุณน็อตกองสลากพลัสคุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอีกต่อไปนะตลอดเวลาที่คุณมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุณประสบความล้มเหลวทุกอย่างนะครับไม่ได้มีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์แต่อย่างใดนะไม่ได้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์แต่อย่างไรเดี๋ยวคุณดูว่าหลักฐานที่เรามีวันนี้ เราจะชำแหละผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรพันธ์เพชรนะครับว่ามีผลงานอย่างไรมีความเอาใจใส่ต่อผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างไรเดี๋ยวพี่น้องประชาชนดูเรื่องต่อไปแล้วพี่น้องประชาชนจะเห็นข้อมูลต่างๆจำนวนมากนะครับผมยืนยันนะครับว่าวันนี้ฝากถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สั่งการไปยังพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ให้เร่งรัดดำเนินการจับกุมกองสลากพลัสทีเพราะคดีสจ.ก๊อฟใช้เวลาไม่กี่วันเองนะครับสามารถออกมาจับสจ.ก๊อฟกับพวกได้นะแต่คุณน็อตกองสลากพลัสที่ผมไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา แล้วถึงวันนี้เนี่ยเดือนพฤษภาคมจะหมดแล้วผ่านมา5 เดือนแล้วนะครับยังไม่สามารถที่จะจับกุมกองสลากพลัสกับพวกได้ผมว่ามันไม่ใช่ฝีมือของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เพราะปกติเท่าที่รู้จักเนี่ยกันมานานเนี่ยพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์เนี่ยเป็นคนที่ทำงานฉับไวรวดเร็วทันใจ สนองนโยบายของรัฐบาลเป็นอย่างดี นะครับเรื่องนี้ก็ฝากด้วยนะครับ พี่น้องประชาชนครับ คดีน้องแตงโม สัปดาห์ที่ผ่านมา กรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีการนัดหมายจะมีการประชุมกันในวัน อังคารที่ผ่านมานะครับซึ่งปรากฏว่าพี่ณัฐพลเดชยธรรมนะครับ ได้เป็นโควิดนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา รวมทั้งเจ้าที่ที่ปฏิบัติการจะต้องมาเข้าร่วมประชุมก็ติดโควิดอีก2คนรวมแล้วเป็น3คนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ต้องไปให้ปากคำกับกกต.เรื่องของ การหัวสวนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปที่เกาหลีเป๊ะนะครับจังหวัดสตูลนะ เร็วๆนี้นะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษ จะมีการออกแถลงการนะเรื่องคดีน้องแตงโมทำไทม์ไลน์ต่างๆเสนอต่อสื่อมวลชนนะครับผมก็เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า คดีน้องแตงโมนะครับ เรายืนยันนะครับว่า คดีนี้ไปต่อได้อย่างแน่นอนนะครับ ไปต่อได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการต่อไปก็คือเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐตามมาตรา157ตามมาตรา200ซึ่งก็จะมีเหมือนกับคดีบอสอยู่วิทยานะครับเราก็จะมีเจ้าที่ตำรวจเจ้าพนักงานอัยการ นะครับคนบนเรือเป็นผู้สนับสนุนหรือพยานที่ไปเบิกความต่อศาลนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนดังนั้นในคดีนี้นะครับ ต้องชี้แจงนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษนะครับเพราะว่าพอเป็นความผิดต่อเจ้าหน้าที่รัฐนะครับก็จะมีการส่งไปยังปปช.นะครับโดยอำนาจการสืบสวนสอบสวนของกรมสอบสวนคดีพิเศษ นะครับที่มี อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้รับเรื่องสืบสวนแล้วก็มีการส่งให้ยัง นะครับพันตำรวจตรีณัฐพลเดชยธรรมเป็นผู้รับผิดชอบเป็นหัวหน้าคณะนะครับดังนั้นคดีนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นคดีพิเศษนะส่งปปช.และปปช.จะทำเองหรือจะส่งกลับให้กับ DSI ทำต่อนะครับซึ่ง อันนี้เป็น สิ่งที่ สามารถเดินต่อได้แต่ที่ อาจารย์เดชาพูดหรือพี่เดผมพูดเนี่ย เขาใช้กฎหมายคือมาตราปวิยามาตรา39วงเล็บ4นะครับซึ่งไม่สามารถที่จะฟ้องใหม่ได้เพราะจะเป็นการฟ้องซ้ำนะครับอันนี้เราทราบอยู่แล้วว่า เสี่ยเดเนี่ย นะครับในฐานะที่เป็นทนายโจทก์ร่วมเนี่ย ดีใจกับ ผู้ต้องหาบนเรือทั้งหมดที่ประสบความสำเร็จในการที่ทำให้คนบนเรือพ้นผิดได้นะครับโดยไม่ต้องติดคุกแม้แต่คนเดียวนะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ กฎหมายเรา มีที่ปรึกษา จำนวนมากอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะ คดีนี้ รออีกไม่นานครับพี่น้องประชาชนผมเชื่อว่าไม่เกิน2 เดือนนะครับ เดี๋ยวดีไอก็จะมีการแถลงแน่นอนนะครับว่า มีการ ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา157อย่างไรตามมาตรา200อย่างไร ใครเป็นผู้รับผิดชอบบ้างใครเบิกความเท็จใครให้การเท็จใครทำหลักฐานเท็จใครสร้างพยานหลักฐานเท็จโดยเฉพาะรูปถ่ายในเวลา 22.13 ที่มีการพิสูจน์แล้วว่ามีการแก้ไขนะครับเวลาในโทรศัพท์มือถือรวมทั้งภาพ 21.56 นะครับที่เป็นลักษณะของภาพตัดต่อจริงหรือไม่นั้นเดี๋ยวดีไอจะมีคำตอบให้ทุกคนนะครับการชี้ขาดของคดีนี้เป็นการชี้ขาดโดยภาพทางนิติวิทยาศาสตร์ก็คือภาพ 22.13 22.11 หรือที่ตำรวจทำไปโดยมีการเผยแพร่ไปแล้วคือ 22.18 แล้วก็ภาพ 21.56 นะครับ รวมทั้งบาดแผลต่างๆนะที่ ศาลอาญารัชดามีคำพิพากษามาแล้วนะครับดังนั้นเรื่องนี้นะครับก็ เรียนพี่น้องประชาชนครับว่าจะมีการไปต่อและเดี๋ยวจะมีการแยกคดีออกมาเป็นคดีที่มีการเบิกความเท็จอย่างไรอันนี้เดี๋ยวนะครับเป็นขั้นตอนต่อไปที่ เราคิดว่า มีการดำเนินการต่อนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับว่า ผมได้เคยให้สัมภาษณ์มาแล้วว่า คดีวันที่ 23 พฤษภาคมศาลยกฟ้อง นะครับในข้อหาประมาทอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีเหตุผลที่จะไปเอาผิดคนบนเรือได้ในข้อหาประมาทอยู่แล้วนะครับนะ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ก็เลยมาพูดให้ทุกคนฟังนะ พี่น้องประชาชน